ที่หนึ่งนะครับใครที่มีถ้วยรางวัลที่หนึ่งตอนนี้มารับถ้วยได้เลยครับขึ้นมาเลยครับแจ้งผมด้วยว่าจะเอาหนังสือขอเข้าแถวนะครับเข้าแถวมานี่เลยนะครับแจ้งผมด้วยว่าจะเอาถ้วยหรือว่าหนังสือนะครับขออนุญาตนะครับแจกไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าทั้งหน้าก็ทำงานไปเรื่อย ขออนุญาตครับ ขึ้นมาเลยครับ ขออนุญาตครับกี่ถ้วยลูก เอาถ้วยหรือว่าเอาเอาถ้วยเชิญครับสี่ถ้วยครับท่าน สี่ถ้วยนะครับ ใครที่จะเอาหนังสือแจ้งผมนะครับสี่ถ้วยนะครับ ขออนุญาตครับใครเอ่อมากับน้องผู้หญิงก็ถ่ายรูปได้นะครับ ต่อไปนะครับสองสองถ้วยเอาถ้วยนะครับพี่ เอาถ้วยสองถ้วยนะต่อเลยนะครับขออนุญาตท่านวสันต์นะครับยืนสักพักนะครับตอนนี้ข้างล่างให้กรรมการดูแลตรงนี้ก่อน เอาต่อไปนะครับพี่สองถ้วยนะครับสองถ้วยครับ สองถ้วย อ่าของ อ๋อกี่ถ้วยครับอาจารย์อ๋อครับเดี๋ยวรอแป๊บนะครับรอแป๊บ เดี๋ยวครับแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวให้ทางนี้เขาเรียบร้อย ถ่ายรูปกับท่านวสันต์นะครับท่านเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ขอเชิญครับหนึ่งถ้วยครับ หนึ่งกี่ถ้วยครับ อ๋อหนึ่งถ้วยครับเชิญครับเดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวค่อยมาต่อใหม่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวกลัวจะไม่ทันก็เลยต้องไปเรื่อยๆตอนนี้หนึ่งถ้วยครับ เอาหนึ่งถ้วยต่อไปครับ แปดถ้วยเอาเอาถ้วยใช่ไหมครับ ถ้วยสี่หนังสือสี่ อ่าเดี๋ยวผมเอาหนังสือไปให้ เชิญนะเชิญเชิญ เอ่อเอ่อของของน้องเอาอะไรครับ เอาถ้วยอ่าครับต่อเลยครับถ้วย ถ้วยหนึ่งนะครับถ้วยหนึ่ง ถ้วยหนึ่งนะครับถ้วยหนึ่งใบนะครับ เอาถ้วยถ้วยต่อเลยนะครับ อ่าถ้วยต่อเลยนะครับ ของท่านเอาเอาถ้วยว่าหนังสือครับเอาถ้วยสองใบนะครับ อันนี้หนึ่งใบหนึ่งใบแล้วก็สองใบนะครับ ขออนุญาต ไปเรื่อยๆนะครับช่วงนี้พอดีทำงานกันกลัวไม่ทันนะครับ รอแป๊บนะครับเชิญท่านต่อไปครับ อันนี้สองถ้วยนะครับ แล้วของคุณพี่สามถ้วยเชิญครับ ต่อไปสองถ้วย เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับแป๊บเดียว ขออนุญาตของคุณพี่เขาสามถ้วยนะครับสามถ้วยครับ ครับ สามถ้วยต่อด้วยสองถ้วยนะครับ
เอาใหม่เอาใหม่ ขึ้นใหม่
ต่ออีกหนึ่งถ้วยนะครับ ต่ออีกหนึ่งถ้วยนะครับ หนึ่งถ้วยต่อนะครับใครที่ได้รางวัลที่หนึ่งนะครับมาต่อแถวนะครับรับถ้วยหรือไม่ก็รับหนังสือได้เลยนะครับต่อเลยนะครับเอาเชิญนะครับหนึ่งถ้วยต่อนะครับ กี่ถ้วยครับสามถ้วยนะครับ สามถ้วยนะครับต่อเลยครับสามถ้วยนะครับ เจ๊หมวยขึ้นมานี่หรือเปล่าเจ๊หมวย เซเยอะอย่างเดียว ต่ออีกหนึ่งถ้วยนะครับ ต่ออีกหนึ่งถ้วยนะครับ อีกหนึ่งถ้วยนะครับ ท่านต่อไปเจ็ดถ้วยนะครับเจ็ดถ้วย เดี๋ยวไปถ่ายรูปกับ ท่านประสันทางนี้นะครับ ลูกใส่ใส่นั่นเลยเดี๋ยวเจ็ดถ้วยนะเดี๋ยวจำเอาจำเอาเท่าไหร่ครับเอาเอาถ้วยใช่ไหมครับ เอาเจ็ดถ้วยก่อนนะครับ ใครเพื่อนฝูงจะถ่ายรูปก็ถ่ายนะครับ ภาพถ่ายของท่านหรือไม่ก็ รางวัลที่ติดรางวัลที่หนึ่งทั้งหมดเราจะรวบรวมทำหนังสือนะครับต่อไปนะครับ เราจะทำหนังสือต่อ หกถ้วยเอาสามถ้วยก่อนนะครับสามถ้วยต่อ สามถ้วย สามถ้วยต่อ อันนี้หกถ้วย ต่อด้วยหกถ้วยนะครับ หกถ้วยต่อนะครับ หกถ้วยต่อนะครับ หนึ่งถ้วยนะครับตรงนี้หกถ้วยนะครับแล้วต่อนะครับเดี๋ยวเราสักแป๊บนะครับ ท่านอาจารย์เปียกท่านอาจารย์เปียกนะครับมีมีใบตกค้าง เอ แปดสิบเก้า เก็บไว้ให้ผมด้วยนะครับ เอ แปดสิบเก้า นะครับ รหัส เอ แปดสิบเก้า นะครับ เชิญนะครับหนึ่งถ้วยนะครับ กี่ถ้วยครับสามถ้วยนะครับ เอาแต่เอาแต่นี่ใช่ไหมครับเอาถ้วยนะครับใครเอาหนังสือแจ้งได้นะครับ เชิญนะครับเชิญ สามถ้วยครับ อ่าสามถ้วยต่อด้วยหนึ่งถ้วยนะครับ อ่าหนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยของท่านสามใบนะครับ เชิญต่อเลยครับเชิญต่อเชิญต่อ ครับผม ต่อหนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยครับเอาหนังสือว่าถ้วย นี่หนังสือมันจะเป็นหนังสือหนึ่ง ก็หนังสือสามเล่มครับหนังสือสามเล่มถ้วย เอา หนังสือเล่มหนึ่งแล้วก็ถ้วยสองสองใบนะครับขอขอเชิญนะครับ เอาถ้วยสองใบด้วยนะครับ ของน้องสองใบนะครับ ขอถ้วยสองถ้วยนะครับเอาถ้วยใช่ไหมครับโอเคโอเค เดี๋ยวต่อนะครับสองถ้วยนะครับมีถ้วยรางวัลสองถ้วย ของ สองถ้วยนะครับ มีหนังสือนะครับมีหนังสือด้วยนะครับตอนนี้ให้เลือกนะครับระหว่างถ้วยรางวัลกับหนังสือนะครับ แล้วแต่พิจารณากันนะครับ สองถ้วยครับต่อเลยนะครับ สองถ้วยครับเชิญครับ สองถ้วย อันนี้สองถ้วย ต่ออีกสองถ้วยนะครับ สามถ้วยรออีกแป๊บนะครับเดี๋ยวนะครับครับผมเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวรอแป๊บนึงอันนี้สองถ้วยนะครับ สามถ้วยต่อนะครับเดี๋ยวท่านเจตเมืองนนท์ท่านเจตเมืองนนท์อยู่ไหนครับท่านเจตเมืองนนท์สามถ้วยครับท่าน ของคุณน้องหนึ่งสองสามสี่ห้าถ้วยเนาะ พอไหมเอาหนังสือ <laughs> ถ้วยห้าถ้วย <laughs> นะครับของคุณผู้หญิงห้าถ้วยนะครับห้าถ้วย เดี๋ยวไปใส่ถุงฝั่งโน้นนะครับเจ้าหน้าที่ช่วยใส่ถุงให้นะครับใครที่มีเยอะเดี๋ยวรวมทีเดียวเดี๋ยวเอาลังไป เอาลังไปสองถ้วยนะครับ โต๊ะห้าท่านอาจารย์เปียกช่วยเก็บพระหนึ่งองค์ไว้ให้ด้วยนะครับพอดีไว้อยู่ที่ผมสองถ้วยครับท่าน สองถ้วยหนึ่งถ้วยนะครับ ท่านเจตเมืองนนท์ท่านเจตเมืองนนท์อยู่ไหนครับนี่ ท่านเจตเมืองนนท์นะครับ ลองเพียห้าใบนะครับเดี๋ยวนะครับรอแป๊บนึง ของท่านหนึ่งถ้วยครับหนึ่งถ้วย ของเฮียห้าถ้วยนะครับห้าถ้วย ห้าถ้วยต่อ ใส่ถุงทันไหม อ๋อหนังสือนะครับ อันนี้ห้าถ้วยครับเฮีย อ๋อหนังสือกลับไปบ้าง จะได้ไม่เหลือเยอะ ครับผม ของของท่านหนึ่งหนึ่งถ้วยใช่ไหมครับ อ๋อหนึ่งอ๋อหนังสือนะครับ ของเอ่อของเฮียเอาเอาหนังสือหนึ่งเล่มครับท่าน นะครับรอแป๊บนึง หนังสือหนังสือหนึ่งเล่มครับ เอาหนังสือแทนหนังสือแทน ของท่านเอาถ้วยใช่ไหมครับ สามถ้วยครับรอแป๊บนะครับ เอ่อถ้วยสามถ้วยนะครับ เอาถ้วยสามถ้วยครับท่าน หนังสือ ครับผม ความจำเสื่อมหนังสือหนึ่งถ้วยสาม หนังสือหนึ่งถ้วยสาม หนังสือหนังสือหนึ่งถ้วยสามของของคุณพี่อะไรนะครับเมื่อกี้ผมลืมไง จำยากสลับไปสลับมา ก็รอรอก่อนนะครับรอ รอแป๊บนะครับ บอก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 ท่านเลยผมลืมแล้ว ผมลืม ขออนุญาตครับขอโทษจริงๆครับเอาถ้วยถ้วยสามใบนะครับ ถ้วยสามใบ รอแป๊บนะครับ อันนี้หนึ่งถ้วยนะครับเดี๋ยวต่อด้วยถ้วยสามใบนะครับ ขออนุญาตท่านศักดาครับดร พันตำรวจเอกดรศักดาจิตระเบียบนะครับขออนุญาต ขึ้นมาบนเวที มามาให้ถ้วยหน่อยครับพอดีเกรงใจท่านวสันต์ ท่านยืนอยู่นาน ต่อไปอีกหนึ่งถ้วยนะครับ หนึ่งถ้วยนะครับ อ่าหนึ่งถ้วยครับ ท่านศักดาอยู่ไหนแล้วครับอ๋อครับท่านศักดา ขอจะเอ่อ รอแป๊บนึง ถ่ายรูปก่อนครับถ่ายรูปก่อน ครับผม ขอบคุณท่านวสันต์มากนะครับขอเชิญท่านดรศักดานะครับ ขอบคุณขอบคุณท่านเดี๋ยวให้ ให้ท่านดรศักดา แจกแทนครับเดี๋ยวเดี๋ยวแจกแทน แทนท่านวสันต์ครับเกรงใจท่านวสันต์ <laughs> ขอบพระคุณมากครับต่อเลยครับ ให้ดรศักดากี่ถ้วยนะครับ ถ้วยสามหนังสือหนึ่งครับถ้วยสามหนังสือหนึ่ง ถ้วยสามหนังสือหนึ่งนะครับถ้วยสามเล่มไอ้ถ้วยถ้วยสามหนังสือเล่มหนึ่ง เอ่อเจ้าหน้าที่ย้ายถ้วยไปไว้ฝั่งนู้นหน่อย เจ้าหน้าที่ น้องครับย้ายถ้วยไปไว้ฝั่งนู้นหน่อยยกไปเรื่อยๆยกไปเรื่อยๆ อ่าถ้วยหนึ่งหนังสือหนึ่งครับ ขอบพระคุณท่านวสันต์มากนะครับที่ดูแลทีมงานนะครับวันนี้ ครับ ต่อด้วยถ้วยหนึ่งหนังสือหนึ่งนะครับ อ่าถ้วยหนึ่งหนังสือหนึ่งครับ แจ้งมาได้นะครับ หนังสือห้า อ๋อได้ครับ อ่าถ้วยห้าหนังสือหนึ่ง ขอบคุณคุณผู้หญิงนะครับมายืนไม่เป็นไรครับยืนได้อีกนาน <laughs> เกรงใจท่านวสันต์ครับถ้วยห้านะครับถ้วยห้าหนังสือหนึ่งเล่มนะครับ ก็เดี๋ยวให้น้องผู้หญิงเป็นคนใส่ถุงนะครับน้องผู้ชายเลื่อนถ้วยไปทางโน้นหน่อยเดี๋ยวให้คุณผู้หญิงเขาหยิบสบายๆตรงนั้นนะครับ ถ้วยสี่หนังสือหนึ่งนะครับ ถ้วยสี่หนังสือหนึ่ง ถ้วยสี่หนังสือหนึ่ง ต่อไปถ้วยสี่ถ้วยสี่หนังสือหนึ่ง ทีมงานไต้หวันนะครับทีมงานไต้หวัน ทั้งคณะนะครับ กรุณาแจ้งถ้วยรางวัลกับหนังสือให้ผมหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวขึ้นมาบนเวทีนะครับ ทั้งทีมงานเลยนะครับ เดี๋ยวมารับถ้วยกับหนังสือแล้วแต่จะพิจารณานะครับจะขนถ้วยกลับหรือว่าจะเอาหนังสือกลับนะครับผมไม่รู้จำนวนตอนนี้ รู้สึกผมจดไว้แล้ว ถ้วยหนึ่งหนังสือหนึ่งนะครับ ต่อไปถ้วยหนึ่งหนังสือหนึ่งนะครับ ถ่ายรูปก่อนนะครับถ่ายรูปก่อนเผื่อเพื่อนฝูงอะไร ท่านดรศักดาถ้วยหนึ่งหนังสือหนึ่งนะครับ ถ้วยสี่หนังสือหนึ่งนะครับ ถ้วยสี่หนังสือหนึ่ง ถ้วยสี่หนังสือหนึ่งครับ ท่านอาจารย์ยงยุทธท่านอาจารย์เกษม ดูแลทีมงานทางนู้นหน่อยครับ เพราะว่าก็ผมคุยกับท่านไม่ค่อยรู้เรื่อง <laughs> ท่านคนต่างประเทศนะครับ ไม่รู้มีถ้วยเท่าไหร่ เอาเอาถ้วยหรือว่าเอาหนังสือ เอาถ้วยสองใบนะครับรอแป๊บนะครับ ถ้วยสองใบนะครับ ถ้วยสองใบ ถ้วยสองใบต่อเลยนะครับ เอาถ้วยหรือว่าหนังสือ หนังสือด้วย เอาถ้วยหรือหนังสือครับ เอาสองอย่างอย่างละสองนะครับถ้วยสองหนังสือสองนะครับ อ๋อหนังสือเล่มเดียวถ้วยสาม หนังสือเล่มเดียวถ้วยสาม ถ้วยสองครับรางวัลที่หนึ่งสองใบนะครับ อ๋อใบมันอยู่ข้างล่างมันติดอยู่เอาสองสองถ้วยนะครับรอแป๊บนะครับ ถ้วยสอง โต๊ะห้าอาจารย์เปียกอาจารย์เปียกอยู่ไหมครับมีพระค้างอยู่ไหมครับ พระค้างอยู่หนึ่งองค์ไหมครับโอเคครับช่วยเก็บให้หน่อยนะครับเก็บไว้นี่ก็ได้ลูก เอ่อ <laughs> ต่อไปถ้วยหนึ่งใบนะครับ ถ้วยหนึ่งใบ เก็บไว้หน่อยลูก ลงทะเบียนแล้วลงทะเบียนหรือยัง ถ้วยหนึ่งใบ ถ้วยสี่หนังสือสามคนต่อไปนะครับท่านต่อไปถ้วยถ้วยสี่ใบหนังสือสามเล่มนะครับ ตอนนี้อันนี้อ๋อนี่พระพระชุดนี้เขา อันนี้อะไรนะครับ ถ้วยถ้วยหรือว่าหนังสือครับเอาถ้วยสองใบนะครับเดี๋ยวรอแป๊บนะครับ ถ้วยสองใบ เอ่อท่านยงยุทธ ท่านยงยุทธไปไหนครับ เอ่อ ถ้วย เอ่อถ้วย
พี่เลื่อนหน่อยครับ เลื่อนเลื่อนหน่อย ขอครับ
ผมผมจบป หกเองครับ <laughs> คุยคุยอะไรไม่รู้เรื่องกับเขาหรอก เอ่อน้องน้องเอ่อน้องชุดไต้หวันนะครับน้องชุดไต้หวันเดี๋ยวรอแป๊บนะครับ เอ่อ น้องผู้ชายเดี๋ยวแจ้งถ้วยให้ผมหน่อย น้องผู้หญิง เอ่อถ้วยทั้งหมดเท่าไหร่ สามสิบแปดใบหมายถึงว่าสองทีม หรือว่าทีมละ รวมทั้งหมดสามสิบแปดใบใช่ไหมครับรางวัลที่หนึ่งเอาเอาถ้วยกี่ใบ เอาถ้วยไปด้วยหนังสือ ไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมา ฮะ โอเคครับได้ได้ได้เดี๋ยวผมจัดให้หนังสือไม่เอาหนังสือเอาไหม เอาถ่ายรูปทั้งหมดก่อนนะแล้วก็เอาถ้วยใหญ่ไปใบเดียวถ้วยที่เหลือไม่เอาเอ่อขอบคุณมากนะครับท่านยงยุทธไปไหน มาต่อต่อก่อนนะครับ เอา สามใบนะครับสามใบ เอ่อสิบเอ็ดนี่เอาอะไรครับอาจารย์ หนังสือหกเล่มโอเคครับถ้วยไม่เอาไม่อยากขนถ้วยกลับ <laughs> ทีมทีมไต้หวันเขาก็ไม่อยากขนถ้วยกับหนังสือกลับนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะให้ถ่ายรูปรวมอันนี้ขอหนังสือครับหนังสือ หกเล่มครับ เอ่อหกเล่มของท่านมันมากกว่านั้นแต่ท่านขอเท่านั้นก่อน เอ่อ ถ้วยสามนะครับ โอเคครับ เอ่อท่านต่อไปถ้วยถ้วย ถ้วยหนึ่งหนังสือสามครับถ้วยหนึ่งหนังสือสาม ของ อ่าถ้วยหนึ่งนะครับถ้วยหนึ่ง ถ้วยหนึ่งใบ เอ่อขอบคุณทีมงานจากไต้หวันนะครับเอ่อท่านไม่เอาถ้วยไม่เอาหนังสือขอมาถ่ายรูปทางนี้ครับ ขอมาถ่ายรูปกับทีมงานหน่อยนะครับ ของลูกหนึ่งใบ ของลูกหนึ่งใบ หนึ่งใบ ท่านท่านรองไหนท่านไหน ท่านไหนขอเชิญบนเวทีหน่อยครับท่านไหนอ่าหนึ่งใบไปเลยลูกไปเลย ท่านไหนถ่ายรูปกับทีมงานของไต้หวันหน่อยครับอ่าก็มีอาจารย์เปียกไปไหนแล้วไม่รู้ ต่อเลยครับ ถ้วยหนึ่งใบต่อนะครับอันนี้ของน้องผู้หญิงที่เอา คุณผู้หญิงที่เอาพระมาให้ใช่ไหมครับโอเคนะครับเชิญเชิญหนึ่งใบครับหนึ่งใบช่วยเอาหนังสือให้คุณผู้หญิงด้วยนะครับ หนังสือให้ด้วยอันนี้เขามาอุปถัมภ์งานเอาพระมาแจกให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปกับทีมงานไต้หวันหน่อยนะครับ ครับผม ถ้วยสามหนังสือสามนะครับต่อเลยครับถ้วยสามหนังสือสาม ถ้วยสิบสี่หนังสือหนึ่งอ่าเตรียมถ้วยสิบสี่กับหนังสือหนึ่งเล่มด้วยนะครับเดี๋ยวรอแป๊บนะครับ ลองไหน ท่านสนองท่านสนอง ขึ้นมาถ่ายรูปหน่อยเฮียบุยไหวเปล่า ท่านศิลป์นะครับ ถ่ายรูปกับทีมงานของ สายไต้หวันหน่อยครับ สายต่างประเทศนะครับ ถ้วยสิบสี่หนังสือหนึ่ง ขออนุญาตแป๊บนะครับเดี๋ยวให้ทีมงานไต้หวันเขาถ่ายรูปแป๊บนะครับ ครับผม ขออนุญาตเชิญทีมงานไต้หวันเขาถ่ายรูปหน่อยนะครับเชิญครับ ไอ้ท่านศักดา เชิญเลยครับทุกท่านนะครับคณะกรรมการนะครับเดี๋ยวรอคณะกรรมการหน่อย ไม่ อ้าวอีกเออต่อต่อเชิญเชิญต่อครับเชิญต่อ โอเคถ้วยใหญ่ไปไหนอะ บิ๊กบิ๊กไปไหนพี่ เออมีทีมงานอีกใช่ไหมครับ โอเคเชิญเชิญ please โอเคโอเค เดี๋ยวไปไหนกันเนี่ย ไปแล้วจะช่วยถ่ายรูปหน่อย อ่าเชิญเชิญ เดี๋ยวอย่าไปก่อนเดี๋ยวถ่ายรูป please please เชิญต่อเลยครับเชิญต่อ คุณน้องไปเลยคุณน้อง ไปเลย สองคนเลยก็ได้ ยืนคู่กันเลยยืนคู่กันเลย โอเค เอา ถ้วย เอาถ้วยนะ อ่า thank you thank you thank you very much ก็ต่อไป เราไว้ขอถ้วยนะครับถ้วยเจ็ดใบนะครับ เอาถ้วยเจ็ดใบนะครับ เจ็ดใบ ถ้วยใหญ่แจกเขาหมดแล้ว ครับผมได้ครับได้หนังสือก็ได้ครับหนังสือได้หมดเลยครับ ใครที่ยังไม่ได้ถ้วยรางวัลหรืออะไรก็ยังยังรับไม่หมดหรือยังครับรางวัลที่หนึ่งนะครับขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลย เดี๋ยวต่อแป๊บนะครับ ครับน้องไหนน้องไหน ถ่ายรูปคู่เลย <laughs> ต่อเลยครับต่อเลย ต่อนะครับหนังสือห้าถ้วยหกนะครับ ขอเชิญครับ ขออนุญาตครับหนังสือห้าถ้วยหกต่อนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อย <laughs> ส่งท้ายหน่อยนะครับส่งท้ายหน่อยของเฮีย เอ่อหนึ่งใบนะครับ ถ้วยหนึ่งใบนะครับรอแป๊บนะครับ ของคุณน้อง โอเคครับ เอาพอหรือเปล่า เอ่อต่อเลยครับต่อเลย ของพี่หนึ่งถ้วยนะครับเอาอีกถ้วยหนึ่งถ้วยหนึ่ง ถ้วยยี่สิบหนังสือสาม ถ้วยพอเปล่าลูกเช็คถ้วยด้วย เอาครับขอบคุณมากครับขอบคุณกรรมการ ท่านไหนนะครับท่านสนองนะครับ กับทีมงานนะครับ ท่านอาจารย์ยุทธอาจารย์ยุทธ ถ้วยพอเปล่าของ ของน้องเท่าไหร่นะ ยี่สิบกับหนังสือสาม เอ่อถ้วยยี่สิบกับหนังสือสามเล่มนะครับเชิญครับเชิญ ถ้วย เอ่อมีใครที่ยังไม่ได้ถ้วยรางวัลที่หนึ่งนะครับ ยังมีไหมครับมีตกค้างไหมครับ มีตกค้างหรือเปล่าครับ น่าจะพอดี <laughs> น่าจะพอดีเลยอีกสามใบพอเปล่า อันนี้สามใบใช่ไหมครับเนี่ยสามใบครับ ท่านท่านศักดาอีกสามใบนะครับ อีกสามใบอีกสามใบ สามใบน่าจะพอสามใบพอพอพออาจารย์ยุทธหรือว่าไม่พอ หนังสือมีมีอีกเยอะครับเอาอีกสองเล่มนะ โอเค ก็วันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณ เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยนะครับเจ้าหน้าที่พนักงานนะครับ ขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านนะครับ ได้ครับได้